ไม่ครับนี่ครับ โดนของใหญ่ครับ ครับวันนี้มาที่แนวชายฝั่งกันต่อครับนี่ครับลองตีกระดี่ดูบ้างครับ วันนี้ครับ เดี๋ยวค่อยเปลี่ยนเป็นพวกเหยื่อปักครับ ลองดูกระดี่กันครับ นี่ครับ ตีไม่ทันไรครับ <laughs> ติดหินแข็งเลย เหยื่อซิงค์นะครับต้องรู้สภาพหมายพอสมควรครับโอ้โห <laughs> ดีนะน้ำตื้น ถ้าน้ำลึกนี่จบเลย โอ้โห สดไม่ตื้นเหมือนกันนะเนี่ย เปียกครับ เดี๋ยวลงไปเอาก่อน นี่ครับปลดขึ้นมาได้แล้วครับโอ้โห <laughs> งานหยาบ เปียกเลยทีเดียว เดี๋ยวตีต่อครับ โอ้ตรงนี้เป็นหินด้วยครับแหม อ้าวติดอีกแล้ว โอ้โหติดแข็งเลย โอ้โหแม่งดีดสายขึ้นอ้าวหลุด โอ้ใช้ยากครับ <laughs> แต่มันได้ผลดีเหมือนกันนะ กับงานปลาเก๋าเนี่ย ประเภทสารสะเทือนเนี่ย งานชายฝั่งเนี่ยครับ แต่ว่าเล่นยากครับโอกาสติดหินเยอะ จริง ปล่อยจมลึกไม่ได้ครับไม่รู้สภาพหมายนี่โอ้โห เพราะมันหินทั้งนั้นครับ ครับเดี๋ยวไปดูกันต่อหน้าครับ เปลี่ยนมามุมนี้ดูบ้างครับ ขยับโยกมาเรื่อยครับ เจอตัวครับไวเบชั่นครับ นี่ครับโดนแล้วครับโอ้โหตึบเลยครับ เก๋าครับ เก๋าธรรมชาติครับ โอ้เก๋าตุ๊กแกครับ นี่ครับ กับงานไวเบชั่นครับกระดี่สตอม Storm Gx ครับ เออดี Storm Gx เออไวเบชั่น เดี๋ยวตัวนี้จะปล่อยเข้าไปก่อนตัวเรายังเล็กแล้วกัน เต็มเต็มครับ เข้าเต็มคำ อ่าแล้วครับ ตัวแรกครับ กระดี่ครับ จริงๆปล่อยไปแล้วครับจริงๆงานกระดี่อย่างนี้ครับ ที่โล่งๆจะดีกว่าครับ หมายธรรมชาตินี่โอกาสสูญเสีย บอกได้เลยว่าเยอะ <laughs> ลองมาใช้ดูครับ ก็เปลี่ยนแนวเล่นอย่างอื่นบ้างครับสนุกสนุก ก็ได้ผลครับ ไม่ครับไม่ครับโดนของใหญ่ครับ งัดเลยครับงัดเลย งัดเลยโอ้โห เก๋าครับ ไวเบชั่นครับ อืมไซส์โอเคอยู่ครับ เดี๋ยวถ่ายรูปขอถ่ายรูปเขาหน่อย สะบัดหลุดไปแล้ว อดเลยเนี่ย อืม นี่ครับผลงานกับกระดี่ Storm ครับ Gx untra blade ครับ อ่าฮะ ได้ตัวขึ้นมาสวยๆครับ อ่าครับ ลงตีต่อครับ นี่ครับผลงาน Gx untra blade เหยื่อกระดี่ครับ อันนี้มาลองปลาเก๋าครับก็พอได้ตัวครับ สนุกสนุกครับ เดี๋ยวดูกันต่อครับ อ้าว โอ้มันต้องกอช้าหน่อยครับ เมื่อกี้กอเร็วเหลือเกิน <laughs> พอหยุดปุ๊บแม่งปลาเก๋าตัวเล็ก ตามมากัดเลย <laughs> โอเคครับปล่อยเข้าไปก่อนอีกแล้ว ตัวเล็กมากครับเก๋าตัวนี้ ครับไปครับ ครับลองเปลี่ยนเป็นเหยื่อปักดูบ้างครับ เป็น Shadow Lab Fat Jack ครับตัวอ้วนครับเป็นเหยื่อแคร้งครับลองเอาแคร้งลงไปตีดูบ้างครับ นี่ครับรอเรื่อยๆครับ ไวเบชั่นเสียงติดเหลือเกิน ลองอันนี้ดูบ้างครับ ดูครับอยู่ๆทะเลก็มีคลื่นมาอีกแล้วโอ้ เซ็งเลย แล้วอย่างนี้ปลามันจะกัดให้ไหมเนี่ยโอ้ กำลังจะมืดแล้วอ่า มีคลื่นมาเบาๆครับ โอ้ย คลื่นซัด โอ้ยเจอแต่ลูกปลาเก๋าครับ ตุ๊กแกอีกตัวครับโอ้โหเล็กลงเล็กลงครับปีที่แล้วฝ่ามือปีนี้เหลือแค่นี้ครับ ไม่เคยเก็บกลับเลยนะเนี่ย แต่ปลาก็หมด โตไม่ทันครับมีแต่ลูกปลาครับ <laughs> ไป นี่ครับโอ้โหอยู่ๆคลื่นออกมาครับตอนเย็นนี่ครับ <laughs> ไม่ work แล้วครับยืนไม่ได้ครับโอ้ ผมต้อง ลาไปก่อนครับเพียงเท่านี้ครับในคลิปนี้ครับ ผ่านแล้ววันนี้ แต่ก็ยังดีครับไม่แห้วครับแต่ก็ แหม ได้แค่ตัวสองตัวครับแล้วก็ปลาเล็กๆครับ ครับผมแล้วพบกันใหม่ในครั้งหน้าครับ